กองทุนผู้สูงอายุเป็นองค์กรเพื่อช่วยเหลือคุ้มครองและสนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเป็นทุนใช้จ่ายเกี่ยวกับการคุ้มครองการส่งเสริมและการสนับสนุนผู้สูงอายุให้มีศักยภาพ ความมั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี สอง สนับสนุนกิจกรรมขององค์กรที่ดำเนินงานเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสนับสนุนผู้สูงอายุให้มีความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในตัวอย่างโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนผู้สูงอายุอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์ มีทั้งทะเลสวยและสวนผลไม้รสชาติเยี่ยม สามารถชิมได้สดๆจากสวน เราจะพาไปพบกับผลผลิตอีกอย่างหนึ่งที่มีชื่อเสียงไม่น้อยไปกว่าผลไม้ นั่นก็คือแกงหมูชมวง ใบชะมวงสดๆจากต้นจะถูกนำมาล้างทำความสะอาด และผ่านลำดับขั้นตอนการทำแกงหมูชมวง โดยกลุ่มผู้สูงอายุเทศบาลตำบลค่ายเนินวง และเตรียมบรรจุเพื่อส่งออกจำหน่ายในพื้นที่ใกล้เคียง และลูกค้าที่สั่งซื้อออนไลน์
แกงหมูชะมวงนี่ก็เป็นอาหารประจำท้องถิ่นนะคะของจังหวัดจันทบุรี ราคาที่เราทำนะคะ เราฟรีซแช่แข็งนี่เราขายถุงละร้อยนะคะ แต่ถ้าเราขายเป็นกิโลก็ตกกิโลละสามร้อยบาทค่ะ
แกงหมูชะมวงแช่ฟรีซที่เกิดจากภูมิปัญญาและเสน่ห์ปลายจวักของกลุ่มผู้สูงอายุที่ทำให้ลูกค้าติดใจและกลับมาซื้อซ้ำและนี่ก็คือคุณป้าส้มป่อย หนึ่งในผู้สูงอายุที่เป็นส่วนหนึ่งของความอร่อยจากแกงหมูชะมวงแช่ฟรีซ
แกงหมูชมวงสูตรโบราณ ไม่ใส่สารกันบูด คนที่เขามาเรียนเขาก็สนใจดีค่ะ เขาก็ถามว่าได้มาจากไหน บอกว่าได้มาจากคนโบราณ เขาสอนป้ามาตั้งหกสิบปีแล้วค่ะ ทำแบบผัดอย่างนี้ไม่ให้ทำสดก็บอกมันไม่อร่อยค่ะ ถ้าจะกินหมูชมวงสูตรโบราณต้องกินที่ค่ายเนินวงเท่านั้นนะคะ
นอกจากแกงหมูชะมวงแช่ฟรีซ คุณป้าป้าที่นี่ก็ยังได้รับการฝึกอาชีพในการทำไม้กวาดจากวิทยากรที่ทรงคุณค่าของชุมชนอีกด้วย
ก็ปู่ย่าตายายเขาก็จำเขามาแล้วก็หัดให้สอนให้ลูกๆหลานก็ทำ มาสอนมาทำที่นี่คือต่อยอดให้ทางนี้สืบทอดต่อไปไงทำที่นี่อยากให้เพื่อนๆมีวิชาที่ทำติดตัวไปจะได้มีรายได้ต่อไป
จากดอกหญ้าข้างทาง คุณตาจันได้นำมาสร้างมูลค่า สร้างรายได้ และแบ่งปันภูมิปัญญาให้กับผู้สูงอายุที่ค่ายเนินวง
ยังไม่เคยเรียนครับก็เพิ่งมาเรียนกับลุงจันทร์คนนี้เนี่ย เรียนมาแล้วก็มาหัดทำได้ทำเป็นอาชีพเสริมในครอบครัวอะไร
ขอขอบคุณกองทุนผู้สูงอายุกระทรวงพมนะคะที่ได้สนับสนุนงบประมาณให้ผู้สูงอายุในเทศบาลตำบลค่ายเนินวงค่ะ
จากความตั้งใจของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลค่ายเนินวง ในการสร้างกิจกรรม สร้างงาน สร้างรายได้ สร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ รอยยิ้มจากผู้สูงอายุจังหวัดจันทบุรี คือความสำเร็จจากภารกิจสร้างความสุขที่ยั่งยืน จากกองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีความตั้งใจมอบให้กับผู้สูงอายุทุกท่านทั่วประเทศไทย กองทุนผู้สูงอายุสนับสนุนเงินอุดหนุนโครงการเพื่อส่งเสริมกิจกรรมผู้สูงอายุในลักษณะกลุ่มองค์กรผู้สูงอายุที่ทำงานด้านผู้สูงอายุในชุมชน ขอรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆของกองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุ Facebook YouTube และเว็บไซต์